ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำเลยค่ะ คลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวนะคะสำหรับใครนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะคะ เริ่มใหม่แล้วนะคะในการรับเงินรอบใหม่ค่ะ 1 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายน 65 นี้นะคะ จะได้อะไรบ้างและมีอะไรบ้างที่กดเป็นเงินสดได้ เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันนะคะนางสาววารีแว่นแก้วค่ะรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 24 มกราคม 65 รับทราบและอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ โดยเห็นชอบโครงการดังต่อไปนี้ค่ะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษรอบที่ 2 โครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 โดยโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 จะช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 จำนวนไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึง 30 เมษายน 65 นั้นนะคะ โดยกรมบัญชีกลางเนี่ยจึงขอชี้แจงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 65 ดังนี้ค่ะ ตามตารางเลยนะคะในทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะจะมีวงเงินซื้อสินค้า 200 หรือ 300 บาทต่อเดือนมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะเพิ่มมาอีก 200 บาทนาน 3 เดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน 65 มีส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือนบขส. 500 บาทต่อ 3 เดือนรถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือนรถไฟฟ้า MRT BTS AL ARL นะคะ 500 บาทต่อเดือนค่ะ ต่อมาทุกวันที่ 18 ของเดือนนะคะจะได้เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะโดยสำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเองนะคะ มาวันที่ 22 ของทุกเดือนกันบ้างค่ะจะได้เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการด้วยนะคะซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาก็ถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะมีเพียงวงเงินซื้อสินค้า 200-300 บาทต่อเดือนโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่าก๊าซหุงต้มบขส.นะคะที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และก็สะสมในเดือนถัดไปไม่ได้นะคะค่ะอันนี้นะคะก็คือเอามาเคลียร์ชัดให้เข้าใจนะคะเงินช่วยเหลือที่เพิ่มมา200 บาทในการเพิ่มกำลังซื้อนะคะจะได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน 65 นี้นะคะ ค่ะใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ